สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ อยู่ร้าน Top Service สาขา Big C มหาชัยค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Samsung Galaxy นะคะ เอ สอง สาม ห้า จี อ่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่แนะนำแล้วก็ฟังก์ชันแถมสเปคน่าใช้ด้วยค่ะ ซึ่งตัว เอ สอง สาม ห้า จี นี้นะคะ จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วค่ะ แล้วก็อัตรา refresh rate นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขนาดอ่าหน้าจอนะคะ ตัวนี้ยังเป็น Full เอช ดี Plus อีกด้วยค่ะ ซึ่งทำให้สีภาพสดคมชัดอ่าไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงอ่าหรือว่าการ touch screen นะคะทำให้ดูลื่นไหลดู smooth ยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้องหลักอยู่ที่อ่าสี่ตัวนะคะ กล้องหลักตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แถมยังมีโหมด โอ ไอ เอส กันสั่นที่สามารถถ่ายภาพอ่าถ่ายวิดีโอ ให้ดูลื่นไหลดู smooth ยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ ที่สามารถถ่ายภาพเซลฟี่ beauty ได้ด้วยตัวคุณเองเลย ไม่ว่ามุมไหนก็คือเอาอยู่ค่ะตัวนี้ และตัวนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับแรมแปด ความจุเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกค่ะ และยังเป็นแรมพัทสามารถเพิ่มได้อีก แปด จิก จากตัวเครื่องอีก แปด เพิ่มได้อีก แปด ก็คือรวมเป็น สิบหก จิกค่ะ แถมตัวนี้นะคะยังเป็น ซี พี ยู อ่า Snapdragon หกเก้าห้า ด้วยค่ะ และยังรองรับอินเทอร์เน็ต ห้าจี อีกด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเล่นเกม หรือว่าดูหนังฟังเพลงก็ทำให้ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีสะดุด แถมยังประมวลผลได้เร็วอีกด้วยค่ะตัวนี้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน ค่ะ รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ก็ใช้ได้ตลอดทั้งวันยาวนานเลยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังมีบัตรก็สามารถผ่อนบัตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะกับทางร้าน หรือว่าสำหรับลูกค้าที่ไม่มีบัตรก็สามารถผ่อนบัตรประชาชนได้ค่ะ ตัวนี้ชำระยาวนานถึง สิบสอง เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ อัตราการจ่ายก็คือขั้นต่ำไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อเดือนแล้วแต่เครดิตของลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจแวะมาที่ร้าน Top Service สาขา Big C มหาชัยได้ค่ะ มีของแถมให้ แล้วก็บริการย้ายข้อมูลให้ค่ะ พร้อมใช้งานเลย ยังไงฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ